ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Candy Story
ไปไหนกันคะ ฮะ ไปไหนกัน ดูตัวเท่ากันแล้วเนี่ยโอ้ยจุ๊บจุ๊บ ตัวเท่ากันเลย ฉันมีตัวเท่ากับพี่แคนเลยนะ ไม่เอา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  ฉันมีนะฉันมีโอ้ยแดดแดดแดด พี่แคนเอาอีกแล้วนะไม่กินได้ไหม ไม่กินได้ไหมคะ ไปหาฉันมีหนุนไป เฮ้ยเจ้าอ้วนเออดูดูดูเจ้าอ้วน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  กินทั่วทีบ ไอ้แชม แซมทำอะไร แซมมี่ กินผักบุ้งเหรอ ไม่กินบุ้งเหรอ อะไรครับแกน ดูไอ้หมีไปดูไอ้หมี มี ทำอะไร เข้าบ้านเลยไป เข้าบ้านเลยทั้งสองเลยเร็วๆ พี่แคน หญ้าแห้งแล้วลูก อ๋อ มี่ก็อยากจะกิน มี่ก็ห้ามกินเหมือนกันครับ ดื้อจังเลย เป็นสอง